บ่ทันได้เข้ามันได้บ่
อืม <laughs> บ่ <laughs> ก็ได้เช่าสามปี อืม บัดนี้
เฮาบ่ได้ยากดอกเจ้ากับข้อยนะ
อืม
กันแหละเพิ่นแน่ตัวแน่แหละ
หนึ่ง สอง ค่ารถเพิ่นสองแสนห้า
เฮาเบิดแล้วก็เจ้าสิได้ในไสก็ว่านะ
อันนับดูสองมัด มัดหนึ่งหกสิบพันแสนเศร้า เพิ่นรวมยอดเงินนี่ รวมทั้งเบิดเนาะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดสองสอบยังพอกะมาติดกระเบื้องกะมันพอจักสอบน่ะ เปียดเด้ เอออืม มันคือกระเป๋าเข่าได้หามปูนเนาะ
มันจมนะจมได้นี่
มันจมขี้ดินเด้ อืม เฮ็ดบ่พรแล้วอย่างผู้เดียวบ่ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยกับต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเลยเนาะอ่ะตอนนี้ทางสาวบุญก็ได้สั่งไม้สั่งตอกมาเนาะเฮาก็มาถ่าแต่ตอนเช้าพุ่นแหละแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเพิ่นสิมาแล้วแหละเนาะทางสาวบุญก็ได้ยินเสียงรถพี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นเอิ้นว่าไม้มาแล้วเด้อว่าซั่นเนาะสาวบุญก็เลยสิออกมาเบิ่งซะก่อนว่าไม้เพิ่นมาส่งครบบ่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาส่งมื้อเช้านี่ซื้อเบิดกะล้าน ล้านปลายพี่น้องเนาะว่าเท่าใดก็นั่นก็ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกัน ได้สั่งไม้มาเฮ็ดนี่แหละพี่น้องโครงหลังคาห้องน้ำของน้องเข็มเนาะ ตอนนี้ก็สั่งมาเป็นที่เรียบร้อยพุ่นแหละพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเลยว่าทางรถเพิ่นมาส่งแล้วมาส่งไม้ส่งตอกเลยพี่น้องเอ้ยได้ครบหรือบ่ครบก็ไปเบิ่งน้ำกันไปนับน้ำกันไปพี่น้องเพื่อเป็นการเสียเวลา เด้อค่ะก็แต่เช้าพี่น้องเอ้ยป่านนี้ฮะเพิ่นมาเลยเนาะ ทางไม้ทางหยังเฮาพี่ มาเรียบร้อยอ่ะสบายดีเด้อพ่อน้องเข็ม ครบอยู่บ่
ครบครบแม่ครบ
อ๋อ มาเรียบร้อยเนาะ
บ่ยาก เด้เรื่องกับเพิ่นอยู่รู้จักเพิ่นอยู่
เบิ่ง โอ้ โอ้โอ้โอ้มื้อนี้คนบ่หลายบ่มื้อนี้
นี่อยู่มันหักอันนั้นรถ
อื ม
เฮาอยากใส่อันนี้ก็ยังบ่ได้ค่าค่าของเจ้า
<laughs> ค่าของข่อยวะ
เออนี่เล็กคือกันละ
เออ
เอามาบ่ได้
เดี๋ยวไว้มื้อหน้าเจ้าจะเอามาอีก
เจ้า
อืม
ว่ากันเนาะ
ไป อืมเบิ่ง
เอากองลงไว้ซะก่อน
อืมอืม อ่า
มันอยากไหว้เออแล้วแต่สะดวก
ไม่ไม่เป็นแบบเนาะ
อ่าปรุงลงหม้อๆแล้วกัน เออฟังดูถิ่มแห้งแล้วมันหักเลย ไก่ซ้ำ โทษห้าเมตรบ่นี่ คือยาวแท้ห้าเมตรอ่ะ อืม อืมเรียบร้อย ทีนี้ไม่สี่แปด อืม อ่า มาลองเรียงเบิ่งมันสิจักเส้นตัวนี้ ไม่สี่แปด อ่าเด็กๆ อืม เบิ่งเด้อมันสิโคอยู่ครบอยู่บ่ สี่แปดนี่สิบเส้น อืมแล้วอืม ไม่แป้น เอาซ้อนกันนับเบิ่งก่อนว่ามันครบบ่ แป้นสี่แผ่น โอ้เทื่อละแผ่นก็ลูกอะนะ ได้บ่ ได้บ่ห้ามห้ามห้าม <laughs> เออ อย่าทับกันเดี๋ยวมันสินับยาก ไม่อันนั้นเอาอยู่บ่ ไม่นิ้วนะ บ่
เอาเบิดแล้วเนาะ
ยันว่าลืม
บ่บ่
<laughs> ยันว่าเพิ่นลืมจัดให้
บ่บ่บ่ ยังบ่ทันได้เข้ามันได้บ่
อืม <laughs>
เก้าสองเก้าสามปีนี้
บ่ <laughs> ก็ได้เช่าสามปี
เก้าสามปีนี้
อืม ครบว่าสิบเซนไม่สี่แปด อันนี้เพิ่นสิมาเฮ็ดข้าว
เขาก็บ่ออกรถได้เฮา
อืม <laughs> เขาก็มีบินอยู่ติ
มีบินอยู่เขาอ่านตามหลักมัน
เออ <laughs> อ่า
หมอนี่ยาวนะ
เออตอนนั้นหกเมตร อ่า
พอแล้วนี่เนาะ โอ้
ไว้มื้อหน้ายังสิเอาประตูฝากมาอีกเยอะมื้อนี้มันหลายเลย
บ่เป็นหยัง
เออใช้ไม้นิ้วเฮาบัดนี้
สะดวกเจ้าก็ได้บ่เป็นหยังหรอก เขาไปคุมือเนาะ เบิดยามเรียกไปยาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตะกี้ว่าสิไว้คนเนี้ยมันยากคนคน
เออยากอะแล้วเนาะมันหนัก
ใกล้ๆรถ
เออ
ใกล้เฮือน
เออ
มายามนี่เขา
เออไม้นิ้วเพิ่น
เนี่ยบ่จักเลือกไม่เลือกอะไรอีล่างามครับนี่แล้ววะ
<laughs> มันสิเอาซ้ำใดติ อ่าจบบัดนี้นับแล้วบ่อืมแป้นสี่แผ่น แป้นสี่แผ่น ไม้อันสียัวห้าเส้น อ่ะสีใจอันค่ารถค่าเฮือเพิ่นก่อนบัดนี้ ไม้สิใส่ไม้นิ้วเอา อืม อ่าลงมาเด้อบัดนี้ อืม มาซะ
ไปสองหาปันกันนะหั่นน่ะขอยเฮาก็บ่ว่ายากดอกกับเจ้า
อ่า เบิ่งเงินก่อนเด้อ
โอเคบ่เป็นหยัง
เงินบ่พอเด้ซะ
บ่พอกับมื้ออื่น
<laughs> มื้ออื่นบ่
มื้อใดก็ได้นะขอยบ่ได้ยากนะ
อ่าอ่ะเบิ่งคือ
หมู่ลงรถข่อยยังบ่ได้ถาม
สองแสนห้าค่ารถเพิ่น
เออค่ารถสองแสนห้าขอมันนัก
โดยโดย
ก็บ่ตีดอกแนวมันแนวเบาเฮาก็บ่ได้เว้า
อ่า หาแบกมาบ่ได้เนาะ
โอ้
ใส่บ่หาเงินก่อนบัดนี้
อืม เฮาบ่ได้ยากดอกเจ้ากับข่อยนะ
อืม
กันล่ะเพิ่นแน่ตัวแน่ล่ะ
หนึ่ง สองค่ารถเพิ่นสองแสนห้า
เฮาเบิดแล้วก็เจ้าสิได้ในไสก็ว่านะ
อ่ะนับดูปลายมัน
ใจขอบใจขอบใจเด้อ
อ่าอ่าอ่าขอบใจคือกัน
ใจหลายๆคือกัน
โดยอ่ะขอบใจเด้อเจ้าก็ได้ โอ้นี่เด้ไม่นะ
บ้านว่ากันไหม
โดยโดย สิมา
ยังบ่ว่างสิ ไปเลี้ยงเขาให้ดอกอยู่เฮือนบ่ต้มไก่ไว้
โอ้ สิเลี้ยงข้าวฮะบ่
โดเลี้ยงนะจำเจ้าให้มันยังว่างทานเนาะบัว
เออ โอ้ ได้ได้บัดว่างไปเลี้ยง
อย่าสัมภาษณ์ในซุปเปอร์นี่แหละยังจนเลยเท่านั้นนี่
โอ้จนบ่มีคนขับรถ
เออ
<laughs> จนคือเจ้าพ่อจนอยู่ดอกรถหลายคัน <laughs> สุเฟอร์นะ อ่ะเดินทางปลอดภัยเด้อ อืมเบิ่งสีไล่เบิ่งก่อน อ่านให้ เขียน ค่ารายการไม้เพิ่น ซื้อไม้มานี่เนาะ ไม้ห้า ไม้อัน ไม้ไม้ไม้อัน สียัว หน้าสิบห้าเส้น เส้นละแสนสี่สิบพัน สิห้าเส้นพอดีเจ็ดเจ็ดแสนห้าเส้นนะ เจ็ดแสนบัดไม้อันสี่แปดนี่สิบโต ไม้อัน ไม้อัน หกเมตรหน้าสิบนี่หนึ่งโตนี่แสนหกสิบพัน ไม้สี่แปดสิบเส้น ห้าแสนห้าสิบพัน เส้นหนึ่งห้าสิบห้าพันผลไร ไม้รวมแป้นนี่ สี่เมตรแผ่นหนึ่งหกสิบพัน สี่เมตรตกอยู่สองแสนสี่ ไม้นิ้วสองมัด มัดหนึ่งหกสิบพันแสนเศร้า เพิ่นรวมยอดเงินนี่ รวมทั้งเบิดเนาะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดสิบพันกีบผลน้องเข็มเลย
โดย
รวมเนาะ
โดย
ก็สั่งไม้มามื้อนี้ก็ถือว่าได้ครบเป็นที่เรียบร้อยมาขึ้นหลังคานี่
โดย
ก็อันนี้ก็เป็นของอ้ายใจดีอยู่อเมริกาเนาะที่ว่าซอยห้องน้ำห้องในนี่แหละเนาะ
โดย ขอบบุญขอบคุณอ้ายเด้อที่ยื่นมือมาช่วยเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
เด้อ
ให้อ้ายอยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้ออ้ายเด้อ ให้สุขภาพเข้มแข็งเด้ออ้ายเด้อ อ้ายส่งมาเท่าใดขอให้กลับคืนให้อ้ายร้อยเท่าพันเท่าเด้ออ้ายเด้อ สา
โดยเนาะอ่ะเฮาก็มีแต่รอปูนกับอันนั้นมาบาดนี้ ไม้นี่ถือว่าได้ครบเรียบร้อยแล้วไม้นี่มีแต่
โดย
ทางสร้างเพิ่นเขาก็สิมาอันนี้เขาบ่ได้เพิ่นบ่ได้กบดอกมันไม้งามอยู่มีแต่เพิ่นกบไม้นิ้วไม้หยังแหละตัวใดมันบ่ดีเพิ่นแล้วเพิ่นจังสิกบ
โดย
เดี๋ยวถ้าเพิ่นมาเพิ่นก็ให้นั่นเลย
มันไม่ลง ไม่ลงเรือมันเหลียอยู่ไม่ลงเรือ
โดยไม้งามอยู่แล้วก็ห้านเพิ่นถือกว่าห้านถามมื้อวานนี่น่ะแพง
โดย
ไม้มื้อวานนี่เบิ่งสิเว้าให้พี่น้องเราฟังเนาะมื้อวานนี่นี่ไม้อันนี้ถามอยู่ห้านหนึงน่ะแสนแปดได้บัตรบัตรห้านลาวนี่แสนหก
อ๋อ
ไม้ไม้อันไม้สียัวนี่ห้านลาวนี่แสนสี่
โดย
บัตรห้านอันถามว่านี่น่ะแสนหก
โดย
<laughs> แพงลื่นกันเป็นเศร้าพันพู้น
แพงคือกันเนาะ แต่ละร้านบ่คือกันเนาะ
แม่นบัดนี้ทั้งไอ้แก้วว่าให้ซื้อห้านนี่เด้อสิถือกว่าหรือแม่นความลาว
เออเราเคยซื้อ
แม่นเราเคยซื้อแล้วให้แนะนำไปห้านนี่ก็เลยไปซื้อห้านนี่ถือกว่ากัน
โดย
ไล่มื้อวานนี่น่ะตกดูสองล้านปลายบัดมาซื้อห้านลาวอันนี้มีแต่ล้านเจ็ดแสนเจ็ดสิบพันลื่นกันอยู่เพราะว่าอันนี้ก็ลื่นกันเศร้าพันตัวนี้ก็ลื่นห้าเซนนี่ก็แสนหนึ่งแล้วลื่นนี่
ตัวล้าน โดย
เพราะว่าอยู่ห้านเพิ่นมันแสนหกห้านเราไม่ได้แสนสี่
โดย
ถือกว่ากันอยู่ปะเข้าไปเลาะเบิ่งทางในก่อนนี่แหละมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่อันนั้นเฮาครบเบิดบัดนี้เนาะยังแต่ประตูอือนี่แหละบินเฮารวมกันแล้วกันหนึ่งล้านเจ็ดแสนกับเจ็ดสิบพันถือว่าครบเป็นที่เรียบร้อยเนาะไม่มีแต่บล็อกเพิ่นบ่ทันมาส่งเพราะว่ามันเพิ่นรถเพิ่นสอบยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยสบุญกะแวะสั่งเพิ่นแล้วเนาะอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยสิพาเข้าเลาะเบิ่งทางด้านในก่อนเพิ่นทายานงยาแนวแล้วล่ะบ่บัดนี้เนาะไปเลาะเบิ่งทั้งทั้งแม่น้องเข็มเพิ่นเฮ็ดกินก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดให้ได้กินยังรอนี่เฮาอันนี้ก็เพิ่นติดกระเบื้องแล้วก็ติดแล้วนี่เด้อเด้อมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> เออพี่ย่างปลาดุกหนึ่งหอมกุ้มกุ้มเออพี่อ่ะทางน้องเข็มเพิ่นมาแล้วบ่เป็นยังเฮ็ดหยังอะนะแต่มักทั่วเออ
เพิ่นกินตำบักถั่ว
อืมย่างเอาใกล้สิสุกว่าย่างเอาคอยย่างใจเย็นๆ
ค่อยค่อยย่าง
ตอนนี้ก็นั่นอยู่
เฮ็ดไฟนอนเอาเฮ็ดมันใหม่
อืม อืมแง่
นั่นตัวใดตัวห้องคือออกเลยนั่นน่ะอันนี้ห้องมันคือออกแล้วตัว
แหบไม่ให้เด้ <laughs> อืมอืมอืมทางน้องเข็มทำมักทั่ว <laughs> เลิกโรงเรียนแล้วเนาะพี่น้องทางไอ้แก้วเพิ่นยังไปนั่นอยู่เนาะถือว่าไม้ก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้ารอไอ้แก้วมาซะก่อนบัดนี้ ตอนนี้ให้อันนั้นซาเล้งให้ทางน้องเหล่ไปเอาปูนก่อนเพราะว่าอยากติดกระเบื้องให้มันแล้ว ปูนเพิ่นมาส่งว่ารถเพิ่นตายซ่อมบ่ได้น้องเหล่
โดย
น้องเหล่เอาได้อยู่ติซาเล้ง
โดยได้นะ
อ่าใส่ซ้ำมันเอามาได้อันเด้อ
โดย
เอาหลายอย่ามันหนัก
เงินเดียวแม่จ่ายน้ำหนักแม่
แล้วเพิ่นยังสิมาส่งหรือมาจ่ายอยู่พี่
อ๋อโดย
หรือว่าไปจ่ายบ่แลงก็ได้บ่ยากดอก ไปเอาโลด เอาซ้ำเฮาเอามาได้หั้นแหละ อืม หันง่ายแล้ววันนี้ มีซาเล้งก็ดีแล้วนะเฮาพ่อก็ไปเอา ไผสิเป็นผู้ขับบัดนี้
นั่งแรกครับก็ได้
เออพอน้องเข็มเฮียนนำเด้อบัดแล้วว่าจะขายของครับบ่ได้ได้ซาเล้งเนาะน้องแหละเนาะ เอาใส่ซ้ำเบิ่งไผบักสองสามสอบสี่ห้าสอบใส่ได้ก็เอามาห้าสอบ อืม อืมแข็งอยู่บ่ตีนมัน อืม
ยันเป็นยางขึ้น
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกยางก็เปลี่ยนใหม่เบิดล่ะ เบิ่งหั้นแหละคันมันกะมันหนักเฮาก็บ่ใส่
โดยโดย
ใส่สองสอบยังพอกะมาติดกระเบื้องกะมันพอจักสอบน่ะ
หน้าที่
ประมาณสองสอบเนาะ
สองสอบ โดยโดย
ประมาณสองสอบก็เอาซ้ำนั่นก่อนยันว่ามันไปบ่ได้ อืม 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 ยามเฮาอยากไปซิโนก็ ใส่น้ำมันเต็มถังมันสิขี่ได้จักมื้อ ถ้าใส่มื้อนั้นห้าสิบพันแน่น่ะ
เต็มบ่
บ่ฮู้เด็กน้อยเขาใส่ห้าสิบมื้อ บ่ฮู้ว่าเต็มหรือบ่ ทางไอ้แก้วเพิ่นก็ยังไปซื้ออัน ก็อิหยังบุกิ๊บบ่มาตอกสายไฟอะนะ ยังให้เพิ่นไปซื้อกิ๊บอยู่ ว่าแน่นแล้วบ่ เอาออกทางใดบัดนี้ มีทางออกบ่
ได้จมนั่น
อืม มีแต่เจ้าม้างหัวทั้งข้างนี่ออกเบิ่ง ว่าเพิ่นเฮ็ดบันไดอยู่นี่ ออกทางพี่ อืมก็หอมปิ้งปลาน้องเข็มบ่กินปิ้งปลาบ่ ยังบ่สุกบ่
โดย
เออบ่หอมกุ้มๆบาดนี่ หัวเฮาม้างออกก่อนก็ได้ด้านนี้
โดยโดย
บัดเฮ็ดคันไดตรงนี้ย้ายมาพี่ยับมาเฮ็ดอยู่พี่เด้อ
โดย
ว่าเพิ่นสิเอาคันไดหั่นเฮาก็ยับหัวมาเข้าทางนี้ อ้าวล้นแล้วบัดนี้ล้นเอา <laughs> อ่า อ้าวไว้สิ อ่า ผู้แลหั่นเบาจา เพื่อแล้วสิมาส่งประมาณนั้น โอ้ยมีกรรมกรแล้วอยู่
มีกรรมกรแล้วโยกอยู่
มีแล้วยกอยู่น้องเหล็กครับไปก็พอน้องเข็มก็ได้ กรรมกรแล้วมีค่ะ <laughs> สิบ่ค่าขี้ตมบ่
บ่เป็นหยังผม
มีดบ่น้องเหล็ก เจ้าก็เว่หวนเขาก็ได้ผมเข็มโจมแต่ทั้งน่ะ น้องแหล่บ่ย่านดอกน้องแหล่ เออไปละ อืม ไปแล้วไปแล้วโห <laughs> เออ เพียนครับเอาแล้ว ว้าวมามันมาแก้วเลยนะ มันใส่มันมาเวียดแล้วหมามันบ่ถือกับเวียดเด้ เออ <laughs> เออไป แล้วเบิ่ง อ่าน้องแหล่บ่ไปก็ได้ไปแต่น้องอันนั้นน้องแหล่ วัดพอน้องเข็มน้องแหล่ไปละ ลงกันเลยน้องแหล่กับน้องหล่านี่ <laughs> เออเพิ่นเพิ่นสิไปเอามาติดอันนี้ปูนเบิด ทั้งน้องๆเพิ่นก็นั่งรอปูนเพิ่นบ่มาส่งจักเทื่อผู้ นั่งพักผ่อนอยู่คนละเจ เออหนุ่มๆเฮา อืมมาไวแท้น้องแหล่ ได้จักสอบ มาหาปูนซอยน้อยๆเอ้ย หาม เอามาสามอืมเอาตามที่เฮาเฮ็ดไรเนี่ยปงลงแล้วไม่ได้เดียวกับผสมแล้วไว้นี่ เออละ มันพี่พี่ปูนที่พี่มาหามใส่กัน มันจะได้ติดกระเบื้องมันแล้วเลย เปิดท้ายมันก่อน เอามาสามสอบก่อน อืม มาลายบ่ได้ เออ ลอยเพิ่นรถเพิ่นมาผัด ได้ป่ะฮัม อืม เออนักเด้หาสิบสอบพูอันน่ะหาสิบโลพู อืม มันคือกระเป๋าเข่าได้หามปูนเนาะ
มันจมนะจมได้นี่
มันจมขี้ดินเด้ อืม เฮ็ดบ่พรแล้วจะเอาผู้เดียวบ่ <laughs>
โอ้ยกินระยะบุดี เก่งกว่าแหล่
ก็แล้วก็บ่พรสิเอาผู้เดียว <laughs> เออพอกันบ่
ดีใจเบิดบ่
สิไปเอาอีกบ่น่ะ
บ่แม่น
เออพอกันพอ พอติดกระเบื้องก่อน เออ ให้เพิ่นมาติดให้มันแล้วซะ เออ เออทางแม่น้องเข็มสิ
เตอ
ฮะ
เตอจักหน่อยเลยไปยากมายาก
สเตอร์น้อย
โดยมันต้องซาเล้งมันต้องติ๊กสามหก
อ๋อ เออจักแล้วบ่ฮู้เพิ่นใส่ให้อ่ะบัดได้เงินจังติดใส่ไหมเนาะ
โดย
เออๆนี่ถ้า
กะยาดอก
ตำบักถั่วใส่บักเทียมบ่ได้ใส่บ่
ผักเทียมใส่แล้ว
ฮะ
ใส่แล้ว
ใส่เลยอืมใส่กระเทียมนั่นแหละมันจังหอม
ใส่หัวหนึ่ง ใส่แล้วหัวหนึ่งหัวนาง
อืมๆ ตอนนี้ทางน้องๆเพิ่นก็ยังบ่ทันติดแล้วเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิพากันเฮ็ดให้มันแล้ว กินข้าวเที่ยงก่อนสิเฮ็ดน้องเนาะ พอดีอีกนี่แล้วก็พอดีทางไอ้แก้วเพิ่นก็ยังไปซื้อกิ๊บมาตอกสายไฟต่อสายไฟนี่มันแล้วสมมุติเอากิ๊บเอา เอากิ๊บมาตอกเอาคือน้องเพื่อนสมุนนี่แหละมันก็ใช้ได้เฮ้อนี่เพิ่นก็ให้แก้วไปซื้อสีมาตัดอยู่ เมื่อเช้านี้สมุนลืมเนาะ อ่ะ อันนี้เราก็เว้าแล้วก็มาพอดีทางไอ้แก้วก็ได้ อืมถูก อ้าวมาแล้วก็เว้าแล้วก็มาไว้อีหลี <laughs> เว้าเว้าไอ้แก้วไปซื้อสีประทันมามันโอ้ไม่ได้ไหมก็มาได้แก้วเอ้ยผู้ครบบ่ <laughs> เออได้วะ
ได้ได้หาเพลง
เท่าไรหาปุกเท่าไรพออยู่บ่
ห้าร้อย
ห้าร้อย
ห้าร้อยปตีสามแสนซาว
โอ้เงินบ่จุบจับ
โอ้โหจกใส่
จกใส่เท่าไรหาค่ากิบ
ห้าสิบพัน
จกใส่ห้าสิบ เดี๋ยวเอาคืนให้เจ้า เอาเงินไปสามแสน
น้อย
ก็เข้าขายขายสามแสนเศร้า <laughs> เออพอพอบ่เนี่ยใส่เอาคืนเงินให้เจ้า
ก็ปุ๊บปุ๊บกันสิสามแสนซาว
ห้าสิบพันเนาะ
โดยโดย
ให้แล้วจะในบัตรเฮาสิลงซะและ
ไม่ผมมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
มาเรียบร้อยมีแต่อันนั้นบ่ทันมา
ตะปู
เพิ่นรถเพิ่นยังซ่อมบ่ได้
เอาตะปูซื้อซื้ออยู่พี่แล้ว
แต่ปูซื้ออยู่เพื่อนละจักโลหนึ่งจ่ายแก้วกัน สอง ไปได้เงินนี่มีแต่เงินดอน แต่เงินดอลลาร์
กำเป็นกำ
อ่า สาม
สิบ
สี่สิบอืม
สิบ
แก้วเพิ่นไปซื้อเฮาบ่ได้ซื้อ ห้าสิบ อ่ะ ลื่นไปพันหนึ่งกำไร
บ่บ่ช่วยกัน
<laughs> แจ้งเอาไปแล้วเหลือพันหนึ่งอยู่แล้วค่ะ
ใจกับใจละลาย
<laughs> อ่าโดยโดยขอบใจคือกันเนาะ
ได้ได้
พอดีเพิ่นจัดการเลย พอดีค่าเพิ่นลดค่าเอานี่ก็สองแสนห้าค่ารถแล้ว ก็ได้มันนักแล้ววะ
มันหนักแม่นแหละ
แม่นมาไกล ที่ครบถือได้แก้วห่านเพิ่นน่ะอันไม่ไม่อันหน้าสิบห้าเมตรน่ะมีแต่แสนสี่หนึ่ง
อืม
ห่านเฮาถามเมื่อวานนี่แสนหก บัตโตหกเมตรน่ะแสนแปดอันนี้บัตแสนหก
แม่น
แป้นเพิ่นนี่ก็แผ่นหนึ่งหกสิบพัน ไม่สี่แปดนี่เศษหนึ่งห้าสิบห้าเพิ่นรุดให้ ได้บ่
ได้ได้ได้อยู่
แป้นนี่
ได้ได้
สี่เมตรสี่แผ่นไม้นั่นก็สองมัด
อืม ยังยังเหลือแต่ปูนเนาะ
หืม
เหลือแต่ปูนทรายมันปูนปูนกับบล็อก
เพิ่นรถยังชอบบ่ได้โทรใส่แล้วกินนี่
เลย
เล็ก สร้างเพิ่น
เราบ่เป็นหยังขึ้นหลังคาก่อนก็ได้
แม่นๆเพราะว่าเพิ่นว่าตอนบ่ายตอนนี้ยังประกอบอยู่ล่ะโทรใส่เราเลย
ได้ได้
น้องเพิ่นจดไปพากันไปเอาปูนมาก่อนเขาจากติดกะโหลให้มันแล้วเมื่อยท่า ก็เลยไปเอามาสามศอก
แม่น เอาไปจักเรา
เขาเอาแล้วซาเล้งไปเอากินนี่น้องเล่ เพิ่นก็พากันพักผ่อนอยู่ป้าซะได้อันนี้แล้วก็ดีแหละ
อยากกินข้าวกินน้ำเนาะ
อืมกินข้าวกินน้ำก่อนจังลงมือ อืม อ้าวต้อเด็กน้อย โอ้ ระวังท่อกิ้งเด้อออกไปลูกบ่ให้ลิ้นท่อ ยันท่อกิ้งทับคอเด้อไปพักกันลิ้นอยู่นอกไว้น้องต้นข้าวลูกล่ะ เออบ่ให้มาเล่นอยู่นี่ออกไปอ้ำลิ้นอยู่หม่องไม้เด้อย่ามันกิ้งทับหัวเด้อ ไปพากันลิ้นอยู่ห่มหมู่เด้อเด้อ นะบ่ตีบ่ตีพากันไปเล่นอยู่พุ่นน้องต้นข้าวพาโมไปเล่นอยู่พุ่นเด้อเด้อบ่ให้มาเล่นในท่อเด้อโอ้เด็กน้อยเข้ามาในท่อบ่เห็นเก้งทับนี่พอแห้งแล้วนี่เนาะอ่ะตอนนี้ก็รอแต่ปูนกับบล็อกพี่น้องเอ้ยไม้ตอกก็มาไอ้แก้วเพิ่นก็มาแต่ซื้อสีเนาะสีนี่ก็ตกอยู่สามแสน สามแสนเศร้าเพิ่นว่าหาร้อยเพิ่นลดให้สามแสนเศร้าแล้วว่ะเราเลยจกเงินเราใส่ทางไอ้แก้วเนาะเพิ่นไปซื้อกิบเอ็กไซบ่ได้บ่กิบหั่นอ๋อโดยนี่เพิ่นสิเพิ่นไปต่อกิบแก้วต่อสายไฟให้ต่อเข้าด้านในเนาะไว้ให้เพิ่นเสียบโทรศัพท์โทรศัพท์เสียบพัดลมพี่น้องเอ้ยอยู่ด้านในพู้คลิปนี้สบุญกสิจบไว้สำนี้ซะก่อนเพิ่นสิพากันกินข้าวกินน้ำบัดนี้เนาะทางน้องๆเพิ่นกินข้าวกินหยังสบุญก็ขอบคุณขอบคุณไปเลยทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของสบุญตั้งแต่ต้นจนจบเนาะและบ่ข้ามโฆษณาแล้วก็ขอบบุญขอบคุณทางอ้ายที่ว่าเพิ่นซื้อไม้มานี้เนาะค่ะซื้อทางอเมริกาเพิ่นแหละให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเพิ่นเด้อเนาะที่สิมาเฮ็ดห้องน้ำให้ทางน้องเข็มเพิ่นให้มีแต่ความสุขความเจริญให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจอายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานไปโดนโดนคลิปนี้ลาไปแล้วพอกันในคลิปหน้าสบายดี